มาพบกับพี่นุ่น
พี่นุ่นและและนิวตั้น
อีกแล้วนะคะ
อืม
อยู่ที่ช่อง kids plus tv ค่ะ วันนี้นะว่าเราก็จะมารีวิวกล่องดินสอ
สอง
แล้วก็ แฟ้มค่ะ
แฟ้ม ที่ได้ซื้อมาจากเมื่อวานนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะที่ซื้อมาจากเมื่อวานนะคะ เป็นของเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ค่ะ นี่ของนิวตันก็จะเป็นรถนะคะ
ผมบืน
นี่ ของพี่ของหนูก็จะเป็นแบบนี้กับ กับมินิกับมินิเมาส์ค่ะ นี่ค่ะ ที่เป็นแฟ้มนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากของนิวตันก่อนเลยนะคะ
ที่ก่อน
นี่นะคะ ของนิวตันก็จะเป็นกล่องแบบนี้
แล้วก็อ้อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดข้างในให้ดูนะครับ
อ่าเปิดข้างในเปิดเอาเปิดด้านไหน
อ้าวเปิดเปิด แต่
เออ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นกล่องแบบนี้ มีสองชั้นค่ะ นี่ตรงนี้มีตารางสูตรคูณด้วยนะคะ
นี่หนึ่งคูณหนึ่ง
นี่นะคะมีตารางสูตรคูณตรงนี้ อืม
ของก็มี
อ่า นี่ของนิวตันอ่า
แล้วก็สอบนั่นแหละมากนะมันก็
นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นของพี่นุ่นค่ะ นี่ของพี่นุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดด้านแรกกันนะคะ นี่ก็จะเป็น เอิ่มใส่ดินสอค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ดินสอ ต่อไปด้านต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่สีใส่ปากกาใส่อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ดินสออีกครั้งหนึ่งก็ได้
ไม่มีสุดคูณ
อืม ต่อไปเอาดินสอมาใส่กันเลย เอาสีใส่ก่อน
สองอ้าวไม่ต้องเปิดไว้นะจะเปิดผิดไปก่อนอ่ะ
นี่พี่ช่วยเปิด ตั้งปิดผิดเปิดผิดด้าน
อุ้ย
เปิดถูกอ่ะ
โอ้โหกาเด่นเลย
มานี่
นี่
กาเดน
กากาไดเงดินอุตสติด้าน
กาเดน
กากาไดเงดินกาเด่นกาติ๋ง
กาเดนเดีย
เด่นสโกวิติ
เอา นิวตันค่ะทำเบาๆหน่อยครับ ทำเบาๆเป็นหรือไม่หรือครับเนี่ย ทำเบาๆหน่อยสิครับนิวตัน
แล้วเย้
แล้วดินสอของนิวตันเสร็จยังครับแต่เดี๋ยวดินสอให้เป็นระเบียบนะครับ
ดูนี่ดูนี่ขอต้องขนาดไม่หนู
ก็อยู่ในกล่องดินสอไงอย่ามาเล่นแบบนี้สิ
อ้าว พูดจิ๊บ
เออ อยู่ในกล่องดินสอไง
ไม่ใช่
อยู่ไหนอะ
อยู่ได้หัวพี่นุ่น
อยู่ในหัวตรงไหนอะ
ตรงนี้ตรงแก้พี่นุ่น นี่นะคะก็เสร็จแล้วเอา
ต่อไปก็ใส่ด้านต่อไปเลย
ก็เสร็จแล้วครับนี่แบบนี้ครับ
หน้าต่อไปต่อ
นู้นนะอยู่นี่
อืม เดี๋ยวเอขอตั้งขึ้นไปให้ให้ให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยเร็ว
นี่
นี่นะคะก็เป็นแบบนี้
นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ใส่อีกอันหนึ่ง
ใส่เข้าไป
อืออะไร
อย่า อ่ะแล้วก็ยังลบนี่นะคะ
เสร็จแล้วก็มาตั้งเลยนี่หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
แบบนี้
หนึ่งคูณสองเท่ากับสองหนึ่งคูณสองเท่ากับสาม
มีสูตรคูณเหมือนกันเลยค่ะ
หนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่หนึ่งคูณห้าเท่ากับห้า
โอ้ ต่อไปนะคะพวกเราก็จะมารีวิวแฟ้มค่ะ
แปด ของพี่นุ่นนี่เล็กมากเลยหลัง
นี่นะคะแฟ้มก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นแบบนี้
แบบ แบบเซอร์กูบิติ แน่แน่มีอะไรบ้างอ่ะ
ด้านในไม่มีอะไรไม่ได้ใส่อะไร
ลืมไป ลืมไป
ด้านหลัง นี่นะคะพอเราก็รีวิวเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ลืมกด subscribe
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบา
ที่สองอ๋อ ที่สองนี้ว่าได้เขียนหน้าใช่ไหม
ย โอ้พี่สาวไว้เขียนมาไม่อยากรู้ตรงไหน
ก็ นี่เขาได้ลบลบลบหน้าเลยด้วย ก็สีอะไรสีว่าสีหน้า
มาพี่พี่ระบายให้
ไอ้เจ็บหัวเลย ก็แทงเลย อ้าว